สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัส channel ครับ มื้อนี้ครับ วันที่ 4 มกราคม 2568 ครับ มื้อนี้ครับ จะมีแนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับผม เป็นของ FC ภูเก็ตนะครับ ตอนเที่ยงเมื่อกี้ครับผมเนาะ FC ภูเก็ตโทรมาครับ พหัสลงคลิปของพี่ต่อเลยนะ งวดที่แล้วพี่ถูก 90 นะ นี่ครับผมเนาะ เลขเพิ่นครับผม นี่ครับ 079 ครับ ตัดเล่น 2 ตัวครับ 07 79 แล้วก็ 90 นะครับ นี่ครับ เพิ่นว่าเพิ่นถูก 90 1 แสนนะครับ FC ภูเก็ตนะครับ คลิปนี้ครับผมเนาะ เพิ่นว่าเอาล่างไปก่อนเด้อพหัสครับผมเนาะ เพิ่นแจ้งข่าวมาครับผม เอาล่างไปก่อนนะครับ ล่างวิ่งที่ 5 ครับ จับคู่ไม่เข้านะครับ ให้ 53 เลขออก 51 นะครับ ของ FC ภูเก็ตนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามเด้อครับผมเนาะ กดไลค์กดแชร์นะครับ หลัก 10 ล่างครับของ FC ภูเก็ตนะครับ นี่ครับ 125 ครับ มาด้วยกันนะครับ นี่ครับ 51 นะครับ นี่ครับผม งวดที่แล้วผมสรุปหลัก 10 ล่างนะครับ เด่นที่ 1 กับ 2 นะครับ แต่ว่า 1 มาหลักหน่วยนะครับ ถ้าใครรอให้ผมสรุปแบบนี้อยู่ รอก่อนนะครับผมเนาะ นี่ครับ FC ภูเก็ตนะครับ ของแม่กทมไม่เข้านะครับผม ของแม่สระบุรี 1 กับ 2 มาที่ 1 หลักหน่วยครับ ของผมครับ 912 ครับ มาที่ 1 หลักหน่วยครับ ของปู่ 38 ไม่เข้าครับ ของแม่สารคามครับ 1 กับ 4 1 มาหลักหน่วยครับ แล้วก็ของ FC ภูเก็ตครับผมเนาะ หลัก 10 ครับ 125 นี่ครับ เลขออก 51 ครับ นี่ครับผมเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นถูก 90 1 แสนนะครับ เพิ่นแจ้งข่าวมาครับผมเนาะ เพิ่นโทรมาหาตอนเที่ยงเมื่อกี้เองครับผมเนาะ เพิ่นว่าพหัสลงคลิปให้พี่ต่องวดเลยนะ ไม่ต้องรอนานนะ แต่ว่าคลิปนี้เอาล่างไปก่อนครับผมเนาะ คลิปนี้เอาล่างไปก่อนนะครับ ก่อนอื่นครับผมเนาะ มาดูเลขเดินดีก่อนครับ นี่ครับ เลขเดินดีครับ ปี 67 ตอนนี้ถึงปี 68 นะครับ ไม่มีพลาดนะครับผมเนาะ นี่ครับ สามตัวนี้ต้องมาเห็นนะครับ ไม่บนก็ล่างนะครับผม นี่ครับ 963 นะครับ บนออก 209 ครับ มาที่ 9 นะครับผมเนาะ ก่อนอื่นครับมาเบิ่งของปู่วัดป่าก่อนนะครับ ของปู่วัดป่าครับงวดที่แล้วนะครับให้มาครับ409ครับนี่ครับ เลขออก209นะครับ งวดนี้ปู่วัดป่าให้มาครับ823 272ล่าง87นะครับ นี่ครับผม โอเคนะครับ มาดูของ FC ภูเก็ตดีกว่าครับผมเนาะซึ่งผม จดไปอยู่ครับผมนี่ครับเพิ่นโทรมาครับผมเนาะ FC ภูเก็ตครับ หลัก10ล่างครับ236ครับ หลักหน่วยล่าง9กับ0ครับล่างเด่นที่3ครับ3039นะครับของ FC ภูเก็ตนะครับ เดี๋ยวผมมาเขียนให้ FC ทางช่องครับผม ของ FC ภูเก็ตนะครับ งวดที่แล้วให้5ครับผมเนาะ วิ่งล่าง5ครับมาที่หลัก10นะครับแต่ว่าจับคู่ไม่เข้านะครับเพราะว่าครับผมเนาะ เลขเพิ่นครับผมหลัก10เป็น125ครับผมเนาะนี่ครับมาด้วยกันครับก็เลยจับคู่ให้ไม่เข้านะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับเพิ่นจับคู่ให้แค่คู่เดียวเองครับผมเนาะ53ตัวเดียวนะครับนี่ครับ มาดูของ FC ภูเก็ตดีกว่าครับผมล่างอย่างเดียวนะครับคลิปนี้ครับ FC ภูเก็ตครับ เน้นย้ำกับ FC ทางช่องครับ ผมไม่มีเพจช่องทางอื่นนะครับนอกจาก YouTube นะครับ อย่าไปหลงเชื่อ เพจปลอมเฟซปลอมนะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนสิ หลัก10ล่าง10ล่างครับ หน่วยล่างครับ หลัก10ล่างหลักหน่วยล่างครับของ FC ภูเก็ต หลัก10ล่างครับ2 3 6ไม่ใช่5เดี๋ยว2 3 6นะครับ หลักหน่วยล่างครับ9กับ0ครับ หลักหน่วยล่าง9กับ0นะครับนี่ครับ2 3 6นะครับ9กับ0ล่างครับเด่นที่3ครับ ล่างเด่นที่3นะครับ จับคู่ให้2คู่นะครับผมนี่ครับ39แล้วก็30นะครับ39แล้วก็30 จับคู่ให้ 2 คู่ครับ ลงวันที่ 17 มกราคม 2568 ครับ เพราะว่าวันที่ 16 ครับผมเนาะเป็นวันครูครับ เลขไม่ออกครับ นี่ครับ มาแคปหน้าจอครับผม เดี๋ยวผมเช็คดูก่อนสิถูกไหม236 หน่วยล่างถูกต้องไหม เพราะว่าครับผมเนาะเพิ่นโทรมาหาตอนเที่ยงเมื่อกี้เองครับผมนี่ครับ ผมจดไว้อยู่นะครับครั้งแรกครับผมเนาะผมว่าจะขอสัมภาษณ์เพิ่นว่าพหัสพี่ไม่สะดวกนะเพราะว่า คนภูเก็ตรู้จักพี่เยอะพี่ไม่อยาก ออกเสียงทางช่องพหัสแต่ว่าพี่โทรมาบอกได้อยู่แต่ว่าห้ามอัดเสียงพี่นะครับผมเนาะ กะประมาณนี้ครับผม นี่ครับ แคปหน้าจอนะครับผมของ FC ภูเก็ตนะครับ หลัก10ล่างครับ236ครับหลักหน่วยล่างครับ9กับ0นะครับล่างเด่นที่3ครับ3930นะครับ งวดที่แล้วครับงวดที่แล้วนี่ครับผม9009ครับเพิ่นว่าเพิ่นถูก100,000ครับผมเนาะนี่ครับผม ถูก100,000นะครับ แล้วก็หลัก10ล่างก็มีครับผมเนาะ125ครับผม เลขออก51ครับ กับประมาณนี้ครับผม แคปหน้าจอครับผมเนาะ กับสุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับผมเนาะถ้าชอบครับฝากกดติดตามให้แน่ครับผมกดไลค์กดแชร์นะครับ เน้นย้ำกับ FC ทางช่องครับผมไม่มีเพจช่องทางอื่นนะครับนอกจาก YouTube นะครับอย่าไปหลงเชื่อเพจปลอมเฟซปลอมนะครับหรือว่าใครสนใจอยากวางแนวทางทางช่องผมสามารถจัดเก็บเบอร์ลงเครื่องทักไลน์มาที่ 0652417438 นะครับหรือว่าถ้าจะโทรมานะครับโทรมาหลัง2 ทุ่มนะครับผมเนาะเพราะว่าหลัง2 ทุ่มผมจะว่างครับผมเนาะคลิปนี้กับประมาณนี้ครับผมคลิปหน้าเจอกันไหมครับสวัสดีครับ